อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
ค่ะ
มื้อไปเฮ็ดข่าวอาจารย์นอตตี้คือว่าเจอดีแท้ไปไปนอนอยู่ไสนอนรีสอร์ทบอก
ค่ะ ค่ะ เป็นนอนรีสอร์ทค่ะ มื้อนั้นก็ไปฮอดค่ำหลาย ก็รีสอร์ทอยู่ใกล้ใกล้สำนักอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะ
อืม
ก็เลยไปนอน มีอยู่สองห้องก็เลยเลือกห้องใกล้บ้านเพิ่น ห้องน้ำก็อยู่ทางนอกพู้นค่ะ บัดนี้ก็นอน นอนไปนอนมาแล้วนอนบ่หลับค่ะ บัดสิเสียบหลับ แล้วก็ฝันว่า อั่น เสียงคนทางใดบุคุยกันหลายหลายอยู่ในห้องค่ะ ก็เลยลืมตาขึ้นมาเบิ่งก็บ่เห็นผู้ใด เลยนอนลงไปอีก คิดในใจ แม่นผีหลอกบ่วะ
อืม
ก็ไปหลายหม้องแล้ว
ผีหลอกคักๆเลย
ค่ะ ไปหาข่าวหลายหม้องแล้วก็มันจนชินเนาะค่ะ ย้านเซาจนเซาย้านเนาะ ก็เลยว่า อั่น ในฝันขอเลขจักบาทก่อนนะว่า
อืม
จั่งได้บ่ได้ไปหาไกลเลยว่า
เออ
ก็เลยนอนไปอีกก็เลยฝันอีกค่ะ แต่ว่า อั่น จักเป็นผีหรือแม่นหยังบุได้ยินแต่เสียงค่ะ เพิ่นเว้ากัน ก็เลยว่า อั่น เจ้ามาหลอกข้อยบ่ ข้อยเซาย้านแล้วข้อยขอเลขแหน่ก็เลยว่า
อืม
เพิ่นก็ว่า อั่น คันซั้นก็หกแปด โอ๊ยบ่เอาดอกเลขดังหลาย ไปทางใดก็มีแต่หกแปด ข้อยบ่มักเลขดังเลยว่า
อืม
ข้อยบ่เอาเลขดัง เพิ่นก็โสกันอีก เพิ่นก็เลยว่าคันซั้นก็เอาไปสี่หนึ่ง เออ สี่หนึ่งคืออยู่ มันบ่ดังปานใดก็เลยว่านะค่ะในฝันเถียงกัน
อืมเถียงกันกับผี
ค่ะ เพิ่นให้หกแปดบ่เอา มันดัง
อืมมันดัง
โอ
มันดังหลายไป้ทางใดก็มีแต่หกแปด
เออ
หกแปด ก็เลยบ่เอา
มันเอาที่หนึ่งวันมาดัง
ค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาคันซั้นก็เอาสี่หนึ่งไปเพิ่นว่า
ที่แรกก็บ่ได้บอกไปฟังแล้วนะ
ค่ะ ตื่นมาก็ สิแม่นฝัน ฝันซื่อซื่อนี่ล่ะ ย้านมันบ่คิ้วก็เลยบ่เว้าให้ไผฟัง
อืม
บัดทีนี้ก็ไปสำนักอาจารย์น็อตตี้ค่ะ นั่งไปนั่งมาเจ้าของหอมาจูงแขนไปถามค่ะว่า อั่น คำแรกที่เพิ่นถามแม่นนำไปอาจารย์น็อตตี้
นำไป
เพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกค่ะ เพิ่นเว้าให้ฟัง เห็นหมู่โตมาจั่งใดอย่าคิดมานำ เพิ่นก็เลยนำมา
อืมเป็นขี้นอดบอกเพิ่นนะ
อืม
ค่ะ เป็นคิดฮอดหรือจั่งใดบุ
แปลกเนาะคนบ่พ้อหน้ากันเนาะ
อืมค่ะ พ้อกันคืนเดียว
อืม
ตื่นเช้ามาก็บ่เห็นหน้าเลาเดะเจ้าของหอก็หนีไผหนีมัน ก็ไปพ้อกันอยู่ อั่น อาจารย์น็อตตี้ค่ะ เพิ่นเห็นเพิ่นก็จูงแขนไปถาม คำแรกเพิ่นก็ถามขึ้นมาเลย เป็นจั่งใดนอนห้องนั้น พ้อหยังอยู่บ่เพิ่นว่า ฝันดีบ่เพิ่นว่า
อืม
ถามแปลกแปลกเนาะ
อืม
อืม
หนูก็เลยถือใจซื่อก็เลยว่า อั่น มีแต่ฝันว่าเขามาบอกเลขล่ะแม่สี่หนึ่งก็เลยว่า
โอ้
โอ้ อีหลีบ่นางเลยว่า อยู่นั่นน่ะ เขาผู้ใดไปนอนก็ถูกเลขทุกคนเลยเดะเพิ่นว่า ผู้ใดไปพักห้องนั้น
โอ้ เราว่าน่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็เลยว่า สอไปสอมาเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังว่า อั่น หนูได้ยินคือจั่งคนหลายหลายแม่ เพิ่นก็เลยว่าอยู่หั้นแม่นอยู่ดอกอยู่หั้นอยากผีหลายแหน่เพิ่นว่า
โอ
โอ้
ผีหลาย้เพิ่นว่า เจ้า
พ่อเพิ่นว่าโจรบ่กล้าเข้าเนาะ
<laughs> ค่ะ เจ้าของห้องบอกให้ฟังอยู่นี่ว่าหม้องนั้นก็ผีหลายอยู่
แต่ว่าให้เลขมักมาให้เลข
ค่ะ เป็นผู้เฒ่า เป็นผีผู้เฒ่าค่ะ ผู้ใดไปนอนห้องนั้นก็ถูกตลอดเดะ ก็เลยถามนางเบิ่งว่านาง มานางฝันดีบ่ไปนอนนั่นว่า
อืมบัดนี้เจ๊น้องไปหยิบลอตเตอรี่ใบเบอร์หยังขายมัน
ค่ะ ไปหยิบศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
โอ้
ศูนย์สี่หนึ่ง
ตรงกับ เลขฝันเห็นผี
ค่ะ เทิงอั่นไปเขียนเลขอาจารย์น็อตตี้ไปเขียนเลขเพิ่นสองสี่หนึ่งแล้วไปหลงเขียนศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
อืม
เขียนผิดอีก
เขียนผิดก็เลยโอ๊ะส่งมักเลขตัวนี้ค่ะ ก็เลยไปนำมันก็น่าศูนย์สี่หนึ่ง
อืม อืม
ศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ สี่หนึ่งบ่มี
บัดนี้หกแปดก็เอาคือเก่า
หกแปดก็ดึงไว้หน่อยๆค่ะ
หกแปดเก้าแปด
เก้าแปด
อย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อหกแปดจะใส่เก้าแปดน้ำแน่เนาะ
ค่ะ บ่แน่อาจสิเป็นหกแปดเก้าแปดเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่า
ตามจริงสี่หนึ่งนี่มันดัง
อืม
ดังก็แปดแต่ในความฝันว่าหกแปดดัง
ค่ะ ในความฝันว่าหกแปดดัง ตอนนั้นบ่ทันรู้เลขอาจารย์น็อตตี้เนาะ
สี่หนึ่งบ่ดัง
ก็เลยว่าสี่หนึ่งนี่บ่ดัง แต่ว่าเพิ่นบอกมาตัวแรกนั้นหกแปด แต่ว่าก็อย่าลืมตัวแรกเพิ่นบอกตัวแรกหกแปดเนาะค่ะ หกแปดเก้าแปด
หกแปดเก้าแปด
ค่ะ เถียงกันว่าซั้นว่า โอ๊ย ก็บ่เอาดอกเลขดัง ก็บ่มักเลขดังเลยว่า ก็เลยว่าคันซั้นก็ไปสี่หนึ่งค่ะ เพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็คือไปเจอไปเจอเหตุการณ์นะไม่เคยเจอใช่ไหมเจ๊น้อง
แม่ฟังเลย
ค่ะ
ก็คือมามาบอกเป็นตัวเลย
อั่น แม่นได้ยินแต่เสียงบ่เห็นตัวเห็นตน
หกแปด อืม อื
หกแปดกับสี่หนึ่ง
ม
อ้าคือมาแห้งกระดับ
โอ้ฟ้าร้อง
คือมาแรง
เออ ฟ้าเปี้ยงเลยตัวนี้
ควร ควรฟ้าผ่า
เออ
<laughs>
ควรฟ้าผ่าได้พี่
ค่ะ
เออ
น้องคลิปนี้
เออ
ย้าน
โอ้ยตกใจนะครับผมเอาเจ๊น้องโชว์ตัวเลขให้ดูหน่อยครับ
ค่ะ ก็แปลกใจหม้องเจ้าของห้องนำไปฮอดอาจารย์น็อตตี้
ยกขึ้นสูง เออ
ปกติเพิ่นก็บ่ไปเพิ่นว่า
เขาเพื่อนเพื่อนถามว่าไงไปถึง
คำแรกถามว่า เป็นจั่งใดนางนอนห้องนั้น ฝันดีบ่เพิ่นว่า
เออ
เหมือนถามเหมือนมีหยังสักอย่างห้องนั้น
โอ
ก็เลยส้อกันไปสอกันมา
ถอยถอยหลังอีกหน่อยครับ
สอกันไปสอกันมาก็เลยรู้ประวัติค่ะห้องนั้น
อื มเป็นภูมิเทวดาอย่างนี้เหรอครับ
เป็นภูมิ ค่ะแม่น
พญานาคหรือเทวดาที่แม่เพื่อนว่า
ก็แม่เพิ่นว่าเป็นภูมิพญานาค แต่ว่าหนูก็ว่าเป็นผีก็บ่มั่นใจหรอก เพราะว่าได้ยินแต่เสียงเนาะ เราสิว่าผีก็
เพราะ
ผู้หญิงผู้ชาย
บ่แม่น ได้ยินแต่เสียงค่ะ
มัน
เสียงคุยกันหลาย
เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ตำหนัก
หลายคน
โอ้
ตรงนั้นมันเป็นส่วนคอแต่ตรงตำหนักอาจารย์มันเป็นส่วนหัวของเราที่เรานอนตรงหอพักมันเป็นส่วนคอครับแกว่างั้น
อืม ค่ะ ตรงท้อง
ส่วนคอ
ท้อง
ท้องบอก
ค่ะ เพิ่นว่า
อืม
ตรงนั้นก็เป็นภูมิพญานาคค่ะ เจ้าของห้องเพิ่นเว้าสู่ฟัง
ครับ
อืม
ค่ะ
ฝนมาเลยบัด
อืมก็เป็นความฝันของเจ๊น้องนะครับ นะวันที่ไป ตำหนักอาจารย์นอตตี้เนาะแล้วก็ปรากฏว่าฝันเห็น
ค่ะ
ผีมาคุยกันว่าเลขหกแปดใช่ไหม
ค่ะ หกแปด
อ่าแต่เจ๊น้องก็เลยไปบอกว่าหกแปดมันดังแล้ว
ค่ะ
ก็ให้เปลี่ยนเป็นตัวอื่น
ค่ะแม่น
เขาก็เลยบอกสี่หนึ่ง
ค่ะ คันซั้นก็เอาไป สี่หนึ่ง เพิ่นว่า
อืมก็ไปสี่หนึ่งแล้วเจ๊น้องชอบพิเศษคือตัวไหนครับผม
มัก ศูนย์สี่หนึ่ง นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าหา
อืม
หาบ่ได้แล้วมันดัง ก็เป็นเลขดังคือเก่า
อืม
อืม
ก็เลยได้ ศูนย์หนึ่งสี่
เอาขยายขยายหน่อยครับเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หน่อยเผื่อ เอฟ ซี เขาจะไม่เห็นนะบางท่านอาจจะไม่เห็นเนาะ นะฮะ เป็นศูนย์สี่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งอะไรก็ว่าไป
ศูนย์สี่เนาะ
ครับ เรื่องสี่เรามีแล้วเออไม่ต้อง
หนึ่งสี่มีแล้ว
ครับ
กับหกแปดก็ย้านมันเป็นเก้าแปดอยู่ค่ะ
โอ้เอา
อืม
<chuckles>
ยกขึ้นโชว์อีกรอบครับผมนั่นแหละครับ
อืม ถอยถอยหลังไปจักหน่อย
เป็นแนวทางของเจ๊น้องนะครับผม
เออ
เป็นเลขความฝันเนาะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันได้นะครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะฝันแม่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับหกแปดกับสี่หนึ่งนะครับภูมิเจ้าที่รีสอร์ทนะครับมาบอก นะครับผม
อุ้มพญานาค
ภูมิ
อืม
ค่ะ
พญานาคนะครับ
พญานาค
องค์พญานาค
เป็นแนวทางนะครับน้องเป็นความฝันของเจ๊น้องนะครับอันนี้ไม่ใช่เลขลับน้องสาวกทมนะครับผมอันนี้เป็นเลขฝันของเจ๊น้องนะครับ
เจ๊น้องเน้นตัวไหนครับในนั้น เขาชอบตัวไหนระหว่างหกแปดกับศูนย์สี่หนึ่ง
มัก มักหนึ่งสี่ค่ะ สี่หนึ่งมัน
อ๋อ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ล่ะจ้ะ
อืม
แต่ว่า
ลงก่อนก็ได้ครับผม
จัดไว้แล้วสามตัวจ้ะ
อืมจัดไปแล้ว
เออ
<chuckles> จัดไว้แล้วสามตัว
สามตัวนี้จัดตัวไหนครับ
ศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ เพราะว่าศูนย์สี่หนึ่งนี่หาบ่ได้แล้ว
โอ
ก็เลยได้ศูนย์หนึ่งสี่
้
ไปลอย
ลอตเตอรี่
ไปลอยตอนไหน
ครับ
<laughs> ข้อยไปร้อยเอาแล้ว
เอา ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ๊น้องนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อืม